Was ist das? น้ำ นี่ ทำความสะอาดให้ ไปเล่นดินมา ผักชียาว ไปนี่ดู
In Kürze erreichen wir Nordstemmen.
สวัสดีค่ะทุกคน T Ning ก็มาถึงอีกเมืองที่ T Ning ทำงานนะคะ ที่สอนอยู่ที่โรงเรียนเมืองนี้นะคะ วันนี้แดดดีมากใส่เสื้อแบบแขนยาว ร้อนค่ะตอนนี้เหงื่อแตกโอ้โห ประมาณ 30 องศาได้นะวันนี้เดี๋ยวไปทำงานกับ T Ning นะคะ เดินมาถึงเนตโต้แล้วค่ะนู่น ไปซื้อของแล้วก็เดินเนี่ยรอบข้างหลังอ้อมข้างหลังไปนะคะ ก็ตรงไปก็ถึงโรงเรียนนะคะ Was ist das? น้ำ Ich weiß nicht. Ich weiß aber Arabisch. โอ้โหกำลัง เดือดปุด เสร็จเรียบร้อย
Da komme ich so, die von uns vier die größte ist.
Das schon alle?
Ja, aber es ist aber ganz schön klein.
การแย่งชิง
Sebastian muss ihn abwaschen. Du wäschst!
เช็คทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ ออกไปหน้าโรงเรียนนะคะนายช่างจะมารับไปกลับบ้าน เกฟืน ฟืน เขาเลี้ยวขวาบ้านเราอยู่โน่น ตรงไป ให้ช่างนอนอ่านหนังสือ T Ning นั่งเพาะผัก <laughs> จะ6 โมงเย็นแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ให้ทำความสะอาดให้ ไปเล่นดินมา นอนเกลือกดินมา อาบน้ำหวีผม นะคะบริการ ดัดแต่งขน นี่ทีนี้ก็เขียนชื่อพริก ปีนี้มีพริกยอดสนเลยนะ พี่สาวนะคะ สั่งซื้อมาให้ในเน็ตนะคะ เดี๋ยวปีนี้ลองปลูกดูว่าพริกยอดสนนะ เห็นแบบเป็น พุ่มเป็นพวงสวยเชียวนะ ในรูปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ โอ้ยทุกคนดู แช่น้ำไว้ยังต้นโต เนี่ยลืมว่าจะเอาลงตั้งแต่ ได้5 วันแล้วนะ <laughs> ปล่อยไว้จน1 สัปดาห์แล้ว โอ้โห รากงอกจนแบบนี้ สุดยอดเลยค่ะ เนี่ยเอามาสดๆใหม่ๆจากบ้านนะ เดี๋ยวจะลงเอาใส่กระถางไว้ทุกคนมา ใส่ดินกันตื่นแล้วเหรอ แม่เสร็จแล้วเนี่ย บางส่วนนะคะ วันนี้ไม่ เดี๋ยวจะเล่นกับหนูนะ เดี๋ยวจะเล่นกับลินดี้นะคะ หอมชีต้องเก็บให้หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปหั่นเก็บไว้เนาะ เดี๋ยวจะเป็นดอกแล้วเนี่ย เอาไป โอ้ยมี ขาหมูพอดีทำข้าวขาหมูทำน้ำพริกเนาะทุกคน โอ้ย ต้นยักษ์ ผักชียักษ์ นี่ดูดิเนี่ย แม่ได้ผักชียักษ์ลูก โอ้ยต้นยักษ์ โอ้ย ใหญ่ยักษ์เลยลูก ต้นใหญ่มาก ผักชียักษ์ ให้กำลังใจแม่เหรอ จะช่วยแม่เหรอ Komm Mama helfen เนี่ย ลุก ลุกมา เนี่ย helfer helfer help help Komm helfen Komm help Mama up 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 โอ้ยอย่า โอ้ย help Mama แล้ว help Mama แล้ว help Mama แล้ว อึ๊บ อึ๊บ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 โอ้ย was ist das ja เมา เมา เมาอุ่น มีไหมหนูอ่ะ เห็นหนูไหมลูก วาดรากผักชี คุณอ่ะ หอมไหมจ๊ะ โอ้ ผักชียักษ์ โอ้โห ขุดแปลงได้ ไปครึ่งนึง เมื่อยแอเล่แล้วจ้า โอ้ย 2 ทุ่มจะครึ่งแล้วมั้งน่ะ ทุกคน โอ้ยเย็นสบาย อากาศดีดี เหงื่อแตกเลย หอมชียักษ์ค่ะ จะลงหม้ออะไรเนี่ย ลงหม้อ ขาหมูใส่ลงไปค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวถ้วยนี้จะเอาไปฝากพ่อปู่นะคะทุกคน มาค่ะทานด้วยกันนี่น้ำจิ้ม <laughs> ปะลุย ตรงนี้ก็จะปิดสนิทนะคะ ก็จะซีล แล้วเราก็เอาไปเก็บไว้ในตู้แช่แข็งได้นะคะ เก็บไว้ทานได้นานเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้ นี่ผักชี เก็บแช่แข็งไว้นะคะ รากผักชี เอาเก็บไว้ทานได้นานๆนะคะ ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนขอให้มีความสุขมากมาย หอมกลิ่น ผักชีมากๆนะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย มีความสุขมากมายค่ะ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen. Tschüss.